ปคม.บุกจับผู้กำกับเก๊คาวัดย่านเมืองนนท์อ้างชื่อตำรวจปคม.ตุ๋นเงินวิ่งเต้นล้มคดียาเสพติดกว่า สี่แสน บาทวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีสาลุตแขวงโสภาผู้บังคับการปคม.สั่งการให้พันตำรวจเอกพัฒนพงศ์ศรีพินเพราะผู้กำกับการสองกองบังคับการปคม.นำกำลังเจ้าหน้าที่จับกุมนายธนวัฒน์อายุ สี่สิบหก ปีตามหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรีข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นพร้อมของกลางเป็นเครื่องหมายยศพันตำรวจเอกแผ่นป้ายอาร์มสังกัดบัญชาการสอบสวนกลางและปคม.แพรแถบหลักสูตรผู้กำกับเครื่องหมายนักเรียนนายร้อยตำรวจชื่อป้ายเสื้อโปโลโลโก้ตำรวจปคม.และปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกทั้งนี้เจ้าหน้าที่ทราบว่านายธนวัฒน์มีพฤติกรรมชอบแต่งกายเป็นตำรวจโดยแอบอ้างตัวเป็นผู้กำกับการสองกองบังคับการปคม.ไปหลอกเงินผู้เสียหายรายหนึ่งโดยอ้างว่าสามารถช่วยวิ่งเต้นล้มคดียาเสพติดของแฟนหนุ่มผู้เสียหายได้มีข้อแม้ว่าจะต้องยอมจ่ายเงินค่าดำเนินการต่างๆผู้เสียหายจึงหลงเชื่อยอมโอนเงินให้เรื่อยมารวมเป็นเงินกว่า สี่แสน บาทภายหลังพันตำรวจเอกพัฒนพงศ์ศรีพินเพราะผู้กำกับการสองกองบังคับการปคม.ตัวจริงทราบเรื่องว่ามีผู้แอบอ้างชื่อของตนเองมาหลอกลวงเงินเหยื่อจึงสืบสวนหาเบาะแสจนทราบว่านายธนวัฒน์ได้หนีมาซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีก่อนเข้าทำการจับกุมตัวไว้ได้ดังกล่าวจากการสอบสวนนายธนวัฒน์ให้การรับสารภาพว่าตนได้แอบอ้างตัวเป็นผู้กำกับเพื่อหลอกลวงเงินเหยื่อจริงส่วนที่แต่งกายหรืออ้างตัวเป็นตำรวจนั้นเพราะเป็นอาชีพในฝันจึงได้ไปหาซื้อชุดเครื่องแบบมาใส่จากการตรวจสอบประวัติยังพบอีกว่าผู้ต้องหาเคยถูกดำเนินคดีฉ้อโกงมาแล้วก่อนจะมาถูกจับในคดีดังกล่าวจึงนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป